ด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า เกิดขึ้นทั่วโลก ปีนี้การแพร่ระบาดในประเทศไทยหนักมาก ยอดผู้เสียชีวิตผู้ติดเชื้อรายวันพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว เศรษฐกิจเสียหาย ประชาชนได้รับความเดือดร้อนทุกพื้นที่ กศน.นำวิกฤตโควิด สิบเก้า มาเป็นโจทย์ในการทำงาน ทำอย่างไรประชาชนจะสามารถรับมือโควิด สิบเก้า ได้รับผลกระทบน้อยที่สุด ดังนั้นปฏิบัติการแบกเป้ปันอ่านส่งผ่านความรู้สู่ชุมชนจึงเกิดขึ้น ภายใต้แนวคิดเรียนรู้อยู่ที่บ้านเพื่อรักษาระยะห่างทางสังคม Social Distancing เราเชื่อมั่นว่าความรู้จะเป็นอีกหนึ่งแนวทางที่ทำให้เราก้าวข้ามวิกฤตการแพร่ระบาดในครั้งนี้ กศน.มีปัจจัยเอื้อในการทำงานค่ะ เรามีสถานีอ่าน บ้านหนังสือชุมชน เป็นแหล่งเรียนรู้อยู่ในพื้นที่ เรามีเครือข่ายจิตอาสากศน.อยู่ทุกตำบล เรามีห้องสมุดประชาชนเป็นคลังความรู้ เราใช้ปัจจัยเหล่านี้เป็นกลไกในการขับเคลื่อนการดำเนินงานค่ะ
ครูกศนจะประชาสัมพันธ์ กิจกรรมแบกเป้ปันอ่าน ผ่านช่องทางออนไลน์ สามารถลงทะเบียนเข้าร่วมกิจกรรมผ่านระบบออนไลน์ ครูทำงานร่วมกับบรรณารักษ์ และเครือข่ายจิตอาสาค่ะนำชุดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน และการเรียนรู้สู้ภัยโควิด สิบเก้า บรรจุใส่กระเป๋าเป้ ส่งให้จิตอาสาที่ดูแลบ้านหนังสือชุมชน และมอบให้ผู้อ่านณบ้านหนังสือชุมชนค่ะ
เมื่อผู้อ่านได้รับกระเป๋าเป้ปันอ่านแล้ว จะต้องแอดเข้ารายกลุ่มเพื่อนนักอ่าน เพื่อเป็นช่องทางให้บรรณารักษ์ได้สื่อสารติดตาม และให้คำแนะนำในการใช้ชุดการอ่าน โดยภายในกระเป๋าเป้จะบรรจุสื่อส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้สู้ภัยโควิด สิบเก้า พร้อมกับวัสดุฝึก โดยผู้อ่านสามารถสแกน คิว อาร์ Code เรียนรู้เนื้อหา ห้า เรื่องได้แก่ หนึ่ง รับมือไวรัสโควิด สิบเก้า สอง สภาวะซึมเศร้าเราป้องกันได้ สาม การทำหน้ากากผ้า สี่ การทำสายคล้องหน้ากาก และ ห้า การฝึกอาชีพสานเส้นพลาสติก
สามสิ่งที่ผู้อ่านจะได้รับจากการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ หนึ่ง นะคะ ได้รับความรู้ความเข้าใจ ในการรับมือโควิด สิบเก้า และภาวะซึมเศร้า ซึ่งเป็นเนื้อหาแบบแพ็คคู่นะคะ เรียนครบทั้งสองเรื่องเลย สองนะคะ ได้ทำอุปกรณ์ป้องกันโควิด สิบเก้า นั่นก็คือหน้ากากผ้าและสายคล้องหน้ากากผ้านั่นเองนะคะ สาม ได้ฝึกอาชีพเสริมสร้างรายได้นะคะ ในช่วงอยู่บ้านหรือว่าช่วงกักตัวนะคะ อาจจะพบช่องทางในการสร้างอาชีพจากเส้นสารพลาสติกนะคะ หรือว่าจากสายคล้องหน้ากากผ้าแล้วก็หน้ากากผ้านั่นเองนะคะ เพราะว่าปัจจุบันนี้นะคะ มีความจำเป็นที่ทุกคนจะต้องใช้ค่ะ
เป็นวิธีการอ่านแบบใหม่แบบ New Normal เราไม่ต้องเดินทางมาอ่านถึงห้องสมุด เรามีการจัดชุดการอ่านส่ง Delivery สู่ชุมชน อ่านและเรียนรู้อยู่ที่บ้านด้วยตนเอง Read from home อยู่ที่ไหนก็เรียนรู้ได้
เนื้อหาความรู้เป็นแบบ three in one ค่ะ รู้ในการรับมือกับโควิด สิบเก้า รู้ในการทำอุปกรณ์ป้องกัน และรู้ช่องทางในการประกอบอาชีพ หากวัคซีนและกระบวนการรักษายังไม่สามารถสกัดการแพร่ระบาดได้ การฉีดวัคซีนให้ความรู้กับประชาชนอย่างต่อเนื่อง จะเป็นตัวช่วยที่ดีในการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่อย่างยั่งยืนค่ะ